สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่หาวจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บไซต์ Canonlife dot com แบบคร่าวๆนะครับ แบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยพี่หาวจะทำเป็นตอนๆให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาแบบเรามาทำความรู้จักกัน แล้วก็ลองเล่นดูเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับการใช้งานเว็บไซต์ Canonlife dot com เนี่ยพี่หาวต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ไม่ใช่เป็น Canonlife ตัวเดิมนะครับ เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในทั้งหมดนะครับ ทั้งฐานข้อมูลอะไรต่างๆนานานะครับ เราเริ่มทำใหม่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการ register กันใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ sign up ตรงนี้ง่ายมากนะครับ พิมพ์ username email password ลงไป แล้วก็กด sign up ก็จะมีอีเมลส่งไปขอคำยืนยันว่าใช่เราจริงๆไหม เราก็ตอบกลับมาก็ได้เป็นสมาชิกของ Canonlife แล้ว ซึ่งการเป็นสมาชิกของ Canonlife เนี่ยนะครับ พี่ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าไม่ต้องกังวลนะครับ ใครใช้กล้องยี่ห้ออะไรก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราได้นะครับ เรายินดีต้อนรับแบบว่า Open เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ Canon อย่างเดียวนะ ซึ่งเรายินดีด้วยนะครับ ถ้าใครจะมาร่วมกิจกรรมอะไรกับเราบน Canonlife dot com ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี Account บน Facebook อยู่แล้ว ไม่ต้องตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องสมัครตรงนี้ ใช้ Login with Facebook เลย Canonlife เนี่ยก็จะ Connect กับทาง Facebook นะครับ แล้วก็ขอคำยืนยันว่าเราอนุญาตนะครับ ให้ใช้งานข้อมูลของเราบน Facebook เนี่ยมาใช้กับ Canonlife นะครับ อย่างพี่หาวเนี่ย ตอนนี้พี่หาวก็ใช้ Account Facebook ของพี่หาวนะครับ ขึ้นมาทำงานกับ Canonlife นะครับ ซึ่งสะดวกมากเลยนะครับ ตรงนี้สะดวกมาก ตรงด้านนี้นะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีของเรานะครับ อย่างเช่นอ่ะ โปรไฟล์นะครับ ก็จะบอกว่าเหมือนกับบอกรายละเอียดของตัวเราเนี่ยนะครับ ว่าเราโพสอะไรไปแล้วบ้างนะครับ bookmark อะไร แท็กอะไรก็ว่าไปนะครับ New Feed นะครับ New Feed New Feed อันนี้ก็คืออ่าเหมือนกับคนที่เราไป follow เพราะว่าเว็บไซต์ Canonlife dot com นะครับ จะเป็นเหมือน Social Network นะครับ เป็นลักษณะ Social Network เราสามารถ follow คนอื่นได้ คนอื่นสามารถ follow เราได้ เรา follow ใครไว้นะครับ มันก็จะมาขึ้นที่ New Feed ตรงนี้ของเรานะ เราสามารถคลิกดูได้ เพื่อนเราคนรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาก็เป็น bookmark bookmark นี่คือเราชอบเหมือนกับ favorite เอาไว้นะครับ เราชอบเราก็ไป bookmark รูปสวยๆ เรื่องราวสนุกๆ ก็ bookmark เอาไว้นะ อันนี้คือ follow follow นี่คือคนที่ follow เราฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรา following ก็คือเรา follow เขานะเราสามารถ move ออกส่ง message อะไรได้ตลอดเวลา เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะครับ message อันนี้คือเราจะส่ง message ให้ใครก็ได้นะครับ เป็นเหมือน inbox ไปนะครับ เป็น personal message นะครับ เช้าอ่าอันนี้พี่เอาขอเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่อธิบายนะครับ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะขอข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปที่ setting นะครับ setting เนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลนะครับ และพี่หาวอยากให้ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ ในเรื่องการติดต่อ อย่างเช่นเราเข้ามา ร่วมกิจกรรมประกวดรูปอะไรต่างๆนานานี่นะครับ แล้วได้รางวัล เราก็จะสามารถที่จะเหมือนไม่ยุ่งยากนะครับ ทาง Canonlife ก็จัดส่งให้ทันทีนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ยังสามารถที่จะ contact ผ่านทาง Facebook นะครับ Twitter Google Plus อะไรเงี้ยได้อีกนะครับ หรือมีเว็บไซต์ก็ใส่ได้นะครับ อ่ะ เรามาลองดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ หน้าแรกที่เราเข้ามาเราจะเห็นฟีดเยอะไปหมดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยมันมีฟีดหลายแบบนะ มีทั้งรูปนะครับ มีทั้งเรื่อง แล้วก็มีทั้ง Activity คือกิจกรรม เรามาดูรูปกันก่อนนะครับ ถ้าเราดูที่ Photo ก็จะมีเฉพาะฟีดที่เป็นรูปขึ้นมานะครับ เราสามารถคลิกดูได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะของคุณกรกฎนะครับ title คือน้ำค้างยามเช้า เป็นรูปแมงมุมอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็มี EXIF file ซึ่ง EXIF file ตรงนี้เนี่ยนะครับ ข้อมูลการถ่ายภาพเนี่ย ทาง Canonlife เนี่ยจะดึงจากข้อมูลที่ อยู่ในรูปนะครับ เราไม่ต้อง ลงเองอะไรเองนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้โอ้โหต้องต้องมาลงนี้เหนื่อยนะ แต่อันนี้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เราชอบเรากดไลค์ได้นะครับ bookmark ได้ อันนี้คือเก็บไว้เลย เอาไว้ดูเหมือนกับว่าเป็น reference อย่างที่พี่หาวทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ follow ถ้าเกิดเราชอบคนนี้เราจะ follow คุณกรกฎก็ follow ได้เลย แชร์ก็ได้นะครับ แชร์รูปนี้ขึ้นทาง Facebook Twitter อะไรก็แล้วแต่นะ อ่า report อ่าอันนี้เกิดรูปมีปัญหาเลยอย่างเงี้ย report ได้ คลิกดูรูปถัดไปได้เลย จะเห็นนะครับว่าการตอบสนองของ Canonlife เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ เราสามารถที่จะไล่ดูรูปไปได้เรื่อยๆ อย่างนี้ก็สะดวกจริงไหม เพราะว่ามัน เหมือนกับว่า เพลินๆน่ะ <laughs> เนาะมานั่งดูรูปไปเรื่อยๆเพลินๆ แล้วมันก็ เหมือนกับเหมือนกับเป็นสั่งสมประสบการณ์ในการดูภาพของเราอะไรไปนะครับ เราก็จัดหมวดหมู่เอาไว้มันก็จะง่ายขึ้นนะอ่าอันนี้พี่เอาปิดนิดนึงนะต่อมา article article เนี่ยจะเป็นเหมือนบล็อกนะครับ เป็นเหมือนบล็อก เราสามารถคลิกเข้าไปดูนี่ครับ เป็นบทความนะครับ ลงรูปลงเรื่องอะไรได้ เดี๋ยวพี่หาวจะมาบอกนะครับว่าวิธีการลงเรื่องราวในบล็อกเนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้เราดูทำความรู้จักไปก่อนนะ พี่หาวปิดนะครับ Activity ตรงนี้เนี่ยทาง Canon เนี่ยก็จะเหมือนกับว่ามีกิจกรรมกับเราร่วมกับเราตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เราเตรียมกิจกรรมทั้งออนไลน์ออฟไลน์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยการดูจากตรงนี้แล้วก็กดคลิกแล้วก็ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เราลองมาอัปโหลดรูปขึ้นไปแสดงบน Canonlife สักรูปหนึ่งนะกันนะครับ จะได้เรียนรู้วิธีการที่จะอัปโหลดรูปด้วยนะครับ กดอัปโหลดตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Photo ก็จะมีหน้าต่างในการที่จะเก็บข้อมูลรูปภาพของเราเนี่ยแสดงขึ้นมานะครับ พี่เอาใส่ไปอ่า เป็น title นะครับ ก็เป็นเหมือนชื่อรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยายนะครับ ก็เป็น ข้าวมัน ไก่ อ่ พัฒนาการ โอเคนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ จะเป็นการ browse อ่าอันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับ เอาคร่าวๆให้ใช้งานเป็นก่อน คลิกที่ตรงนี้รูปนะครับ Canonlife เนี่ยนะครับเอาอัปโหลดรูปเร็วมากเลยนะครับ อัปโหลดรูปเร็วมาก แล้วก็สามารถอัปโหลดรูปขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับ อย่างของพี่หาวเมื่อกี้เนี่ยรูปมีขนาดมหึมาเลยพอสมควรเลยนะครับ ก็จะอัปโหลดได้ด้วยความรวดเร็วนะครับอมพอเสร็จแล้วอ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้เราสามารถที่จะบรรยายรูปภาพนี้ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่ะพี่หาวใส่ลงไปแล้วกันว่าข้าวมันไก่อ่าใส่อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาที่มันจะมีบรรยายใต้รูปอะไรก็จะอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราต้องอัปโหลดตัว thumbnail ด้วยนะครับ ซึ่งจะใช้รูปเดิมก็ได้นะครับอ่าอย่างใช้รูปเดิมปุ๊บนะครับ ซึ่งระบบการเลือก thumbnail ของตัว Canonlife นี่นะครับ ค่อนข้างอิสระนะครับ คือให้เราสามารถที่จะ crop รูปได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้แสดงส่วนตรงไหนไม่เหมือนกับแบบที่มันเป็นอัตโนมัติไอ้ตรงนั้นมันเวลามันแสดงมันจะเหมือนกับว่าอะไรก็ไม่รู้บางทีมันไม่ใช่จุดสนใจของรูปนะครับ อันนี้เราก็สามารถ crop ได้เป็นจัตุรัสได้ไม่เอาเลือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคตัว image ที่เราอัปโหลดไปก็จะถูก crop ให้เป็น thumbnail ตรงนี้ แล้วก็เลือก category นะครับว่ารูปของเราเนี่ยจัดในหมวดหมู่อะไร แล้วก็สามารถแท็กได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงแท็กนี่นะครับมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมกันบ่อยๆเนาะทีนี้การที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีแท็กอย่างเช่น ประกวดครั้งที่หนึ่งเราก็ใส่ตัวเนี้ยนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ contest อ่าสมมติว่า contest หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแท็กเอาไว้ และรูปพวกนี้ก็จะไปรวมกัน แล้วเมื่อ community เราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราแท็กอะไรรูปพวกนี้เรื่อยๆ พวกนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลชั้นดีเลยให้เราได้เข้าไปดู อย่างเช่นเราแท็กคำว่า flower เราก็จะดูแต่ flower โอ้ รูปดอกไม้ก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เราสามารถแท็กได้ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าอ่าเราจะดูคนเดียวหรือว่าจะให้ทุกคนดูนะครับ everyone ก็ทุกคน only me ก็คือเราอย่างเดียวเป็น private ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะเรากด add ปึ้งอ่ารูปก็จะขึ้นไปแล้วเนาะไม่ยากเลยนะครับ แล้วรูปเราอยู่ที่ไหนนะครับ เรากดที่ everything อืมเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ละนะครับ ใครๆก็สามารถเห็นรูปเราได้ สามารถกดไลค์รูปเราได้นะครับ สามารถที่จะแชร์ได้อ่าลองแชร์ดูก็ได้นะครับ แชร์ขึ้น Facebook อันนี้ก็จะแชร์ออกไปที่ตัว Facebook นะครับ มันก็จะ connect ไปที่ตัว Facebook เนี่ยมาแล้วนะครับอ่าแล้วเราก็พิมพ์ลงไปนะครับว่าทดสอบ โอเคนะครับ กดแชร์ลิงก์ ก็จะไปขึ้นที่ฟีดของเราบน Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับในการทำงานเนี่ยครับรูปเราขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วคลิกดูได้นะครับ ปิดได้แชร์ได้อะไรต่างๆนานานะครับ อย่างที่เห็นพี่เหาอยากรบกวนอย่างนี้ครับ ลองเข้าไป register แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี feedback อะไรนะครับ อยากจะแนะนำติชมอย่างที่บอกยินดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการปรับปรุงให้เว็บไซต์เนี่ยเป็นเหมือนกับ ของทุกคนจริงๆนะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้มี ส่วนร่วมในการปรับปรุงและพัฒนานะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะมาแนะนำอีกที วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ